อ่ะโอเคสวัสดีครับก็พบกับผมนะครับอีกวันหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องที่ฮือฮาอีกแล้วนะครับล่าสุดก็ยังไม่ได้ทำ YouTube เป็นทางการวันนี้ก็ถือโอกาสเรียกน้ำย่อยไปก่อนเรียกน้ำย่อยคืออะไรครับลง Facebook ด้วยแล้วก็ทำ YouTube ด้วยท่านที่สนใจหรือติดตามก็เข้าไปดูใน Facebook ผมก็ตามนี้เลยนะครับ FC ใหญ่ชินบัญชรเนี่ยอย่างเงี้ยท่านไปตามนี้เลยนะ Facebook ก็ตัวนี้เลยนะครับส่วน YouTube ผมก็นะครับก็ FC เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรผมก็อย่างเงี้ยชัดเจนนะครับก็เป็นกระบอกเสียงในการพูดคุยในเรื่องของการดูพระนะครับว่าพระแท้แบบไหนนะครับแล้วพระไม่แท้แบบไหนยังไงนะครับด้วยว่าพระเนี่ยมีการสร้างที่หลากหลายมากขึ้นผมเองก็ไม่ได้มีเรื่องพระอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุยเรื่องพระเนี่ยเราก็ต้องคุยนะครับอาจจะต้องบอกว่าพระเนี่ยว่าอะไรนะครับเดี๋ยวดูพระข้างหน้านะเป็นยังไง นะ พระที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยก็คือนะครับเป็นนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระที่นะครับ มีอาจจะมีกลิ่นสักนิดนึงแต่ก็เป็นพระที่ดั้งเดิมนะครับเพราะว่าพระไม่ผ่านการใช้หรือโดนอากาศเลยนะครับนี่ก็เป็นพระที่เราบอกว่า น่าเก็บอีกประเภทหนึ่งนะครับไม่อยากจะให้ท่านพลาดโอกาสพระเนี่ย จะมีในเรื่องของเกสรดอกไม้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการผสมและมี ในเรื่องของคราบไข่หรือพระพิมพ์นี้อีกอย่างก็คือนะครับเป็นพระที่แช่น้ำมนต์นะครับท่านจะสังเกตได้ง่ายๆก็คือพระจะมีขลุยนะครับเป็นขลุยเป็นคล้ายๆเหมือนน้ำคร่ำนะครับที่ตกผนึกในองค์พระนะครับเอกลักษณ์ของพระชุดนี้นะครับท่านสังเกตไปที่ สิ่งแรกเลยนะครับมันไม่ใช่ตำหนิหรือจุดตายนะครับแต่เพียงเราบอกว่าพระแท้ต้องมีความคมชัดนั่นก็คือนะครับท่านจะเห็นนิ้วนะครับนิ้วมือเลยนะครับนิ้วไข่นิ้วมันเลยนะพูดง่ายนะภาษาชาวบ้านนะนิ้วไข่นิ้วมันเลยคือจะมีช่องว่างทุกช่องเลยนะครับก็จะเป็น5นิ้วเลยนะครับนี่คือจุดเอกลักษณ์เลยนะครับเสร็จแล้วท่านจะต้องดูว่าจุดที่เก๊ทำไม่ได้ก็คือใบหูนะครับความคมชัดเนี่ยมันต้องมาอันดับแรกเลยนะครับความคมชัดรองลงมาเป็นขานะครับที่ไขว้กันนะครับบล็อกนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับเป็นบล็อกแรกนะครับ ปีสร้างใน2520นะ2520นะครับคือเป็นบล็อกแรกนะครับแล้วเอกลักษณ์ของพระชุดนี้คือไขว้กันไปไขว้กันมาความคมชัดลึกต้องได้ส่วนเรื่องยันเนี่ยยันจะมี2แบบนะครับยันตีนี่สิงเหกับยันอีกยันดวงนะเป็น2แบบนะครับเป็นพระที่ไม่ใช่ว่าเราจะได้เห็นกันบ่อยครั้งนะครับนานๆจะได้มีพระที่ออกมาได้เชยชมกันนะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้นำมาพูดคุยกันนะครับสิ่งแรกก็คือความคมชัดลึกนะครับที่เกทำไม่ได้นะครับและเอกลักษณ์ของพระชุดนี้ก็คือปลุกเสก3ไตรมาสนะครับปลุกเสก3ไตรมาสนะครับหมายถึงว่าปลุกเสกตั้งแต่ปี2520จนถึงปี 2523 นะครับเขาเรียกว่า3ไตรมาสหรือ3ปีนั่นเองนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเก่งนะครับเมตตานะครับมหานิยมนะครับเพราะปิดตาก็รู้อยู่แล้วว่าเมตตามหานิยมนะครับแล้วที่ขาดไปได้คือคงกระพันชาตรีนะครับเมตตาอย่างเดียวไม่พอยังมีในเรื่องของคงกระพันชาตรีนี่คือเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสายลูกศิษย์ลูกหาก็น่าจะทราบดีนะครับว่าหลวงปู่ท่านเก่งประมาณไหนนะครับเพราะว่าพระบางอย่างเนี่ยมีหลายแบบหลายเนื้อนะครับขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาการเก็บรักษาหลายท่านบอกว่าเอ้ยเดิมทีมันต้องมีกล่องเดิมทีมันต้องมีซองนะครับมันมีอยู่แล้วครับแต่ด้วยว่าผ่านกาลเวลาเนี่ยยาวนานเนี่ยความสมบูรณ์ของกล่องคงจะยากมากนะครับยกเว้นเขาเก็บจริงๆเมื่อเขาเก็บจริงๆเนี่ยโอกาสกล่องเนี่ยกล่องก็จะซีดนะครับก็จะมีในเรื่องของ อายุของกล่องอาจจะกรอบนะครับแล้วก็คือพระเนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยคนคงไม่เก็บไว้นะครับเพราะว่าคงจะต้องเก็บพระไว้เพราะว่าบางท่านเนี่ยศรัทธาในเรื่องของพระก็จะเก็บพระมากกว่าส่วนกล่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของนะครับการสร้างใหม่ก็ได้กล่องนะครับแต่ว่าเอาพระให้แท้ก่อนนะครับถ้าพระแท้เนี่ยทุกอย่างไม่ต้องคุยต่อเลยครับคมชัดลึกนะครับทุกอย่างต้องชัดนะครับ คือพระปิดตาเนี่ยเรานำมาบอกสอนนะครับเพื่อเป็นแนวทางศึกษาสะสมนะครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องเช่านะคุณต้องเชื่อนะมันเป็นวิทยาทานนะครับก็เหมือนใบหวยแหละครับถูกบ้างผิดบ้างว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องพระเนี่ยเราต้องดูความเป็นมาตรฐานก่อนมาตรฐานคืออะไรคมชัดลึกแล้วก็เนื้อหาที่ชัดเจนความเก่าได้ไหมนะครับไอ้ที่วิ่งวิ่งเนี่ยไอ้มันก็จะมีนะครับวิ่งเนี่ยหมายถึงว่าคนเก่าๆเขาเอาไปเลี่ยมกรอบเลี่ยมอะไรไว้นะครับพระก็เลยสวยงามนะครับแต่ด้วยพระบางอย่างเนี่ยมันมีน้ำโดนเนี่ยมันก็ต้องมีคราบไขเป็นธรรมดานะครับนี่คือหลักการในการพิจารณาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหรือ แต่ชื่อคงไม่ต้องบอกนะแค่บอกปู่โต๊ะคนก็จะรู้แล้ว พระชุดนี้นะครับ จะมีในเรื่องของน้ำว่านผสมด้วยก็ได้เพราะว่าผมจากวิการวิเคราะห์นะครับก็จะเป็นพวกเส้นพวกหลายๆอย่างแล้วกลิ่นน้ำว่านก็ยังมีอยู่นะครับบางคนบอกว่าเป็นเนื้อสมเด็จก็มีเนื้อดำก็มีเนื้อเหลืองก็มีมันมีทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะชอบแบบไหนอย่างไรถ้าชอบแบบเดิมๆก็อาจจะได้แบบนี้ไปนะครับถ้าเอาแบบสวยวิ่งเลยท่านก็อาจจะได้แบบสวยไปเลยแต่ด้วยว่าพระเนี่ยความสวยบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่คงที่นะครับคนเราเกิดมานะครับก็แรกๆก็สวยดีนะครับพออยู่ๆไปมันเหี่ยวย่นก็เป็นธรรมดานั่นคืออายุการเปรียบเทียบเนี่ยผมจะพยายามเปรียบเทียบให้เข้าใจกันง่ายๆแล้วก็ท่านจะได้นึกภาพออกเมื่อท่านนึกภาพออกท่านจะวิเคราะห์ตามผมนะครับไม่ได้บอกให้เชื่อนะครับแต่เป็นเพียงแนวทางในการศึกษาบอกสอนเบื้องต้นแล้วท่านจะมีความรู้ความชำนาญในเรื่องของการดูพระนะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยอาจจะดูได้ดูยันด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นกันด้วยนะครับ มีอันไหนยัน ยันที่ไม่เหมือนใครมีไหมอ่ะนี่อ่ะโอเคนี่อ่ะสองแบบเลยนะครับก็ดูกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูจะได้เข้าใจกันด้วยว่าเอ๊ยยันนะมี2แบบนะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยไม่ใช่ว่ามียันแบบเดียวนะครับยันมี2แบบนะครับยันตีนิสิงเหนะครับก็คือยันสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับส่วนอีกยันหนึ่งนะครับส่วนอีกยันหนึ่งนะครับก็จะเป็นยันนะครับเป็นยันดวงนะครับยันดวงนี่เป็นที่นิยมนะครับยันตีนิสิงเหก็นิยมเหมือนกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะชอบแบบไหนอย่างไรแต่ด้วยว่าพระเนี่ยเราจะไปกำหนดว่ายันนั้นมาก่อนยันนี้มาก่อนไม่ใช่นะครับขอให้เป็นปีเดียวกันนะครับพระชุดนี้สร้างปี 2520 ถึง 2523 คือ 3 ไตรมาสในการเข้าพิธีนะครับหลวงปู่ท่านได้ กรรมฐานวิปัสสนาเองทั้งหมดเลยนะครับเป็นปลุกเดียวก็ว่าได้นะครับชัดๆนะครับปลุกเดียวพูดง่ายๆ แล้วเป็นพระที่ ครองใจคนมาเยอะมากนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหานี่เยอะนะครับจนเป็นที่ฮือฮาเล่นกันละครับถามว่าเล่นกันราคาเท่าไหร่ผมตอบไม่ได้แต่ผมรู้มาว่าเล่นกันองค์หนึ่งเกือบล้าน นะครับเล่นองค์หนึ่งเกือบล้านแต่ด้วยว่านะครับด้วยว่าพระเนี่ย ราคาบางครั้งเนี่ยนะครับสมัยก่อนนะมันแค่ราคาหลักสิบเองนะครับแต่ท่านหลวงปู่ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับคือสร้างแล้วก็เป็นวาระต่างๆนะครับเพื่อให้ เอาเงินทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหรือก่อสร้างต่อเติมนะครับนี่คือประวัติที่ผมได้มานะอ้างอิงจากประวัติที่เขาเขียนไว้นะครับไม่ใช่ว่าผมมาเล่าเองนะครับเพราะผมจะรู้ว่าวงการพระเนี่ยให้ความสนใจไปในด้านไหนยังไงผมก็จะบอกครับท่านสังเกตองค์พระดีๆนะครับมันจะมีเรื่องของเศษนู่นนี่นั่นอยู่ในองค์พระนะครับพระแท้จะต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าคือมันเลื่อมไปทั้งหมดนะไม่ใช่นะครับพระที่จะออกมาในลักษณะนี้ได้ต้องเป็นพระที่ 1 ผ่านการใช้ 2 ก็คือผิวเปิด 3 ก็คือพระเนี่ยถ้าจะเห็นคราบไข่เนี่ยก็เขาเรียกว่ารุ่นแช่น้ำมนต์นั่นก็เป็นรุ่นเดียวกันนั่นแหละครับเพราะว่า ทำ ในวาระ3ไตรมาสนะครับล้วนแต่ทำในพิธีสำคัญนะครับแล้วพุทธคุณท่านไม่ต้องพูดถึงนะครับผู้ใดที่ตกอับหรือ ทำอะไรไม่สำเร็จติดขัดทุกประการค้าขายไม่ดีเดินทางไปก็มีแต่เรื่องนู่นนี่นั่นคือมันเป็นสตอรี่ที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของพุทธคุณนะครับเมื่ออะไรที่เป็นของพุทธคุณเนี่ยหลักการในการพิจารณาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับ 1แท้2ดูง่าย3ดูยังไงก็ได้แท้ต้องแท้เหนือจดใต้นะครับไปอยู่ต่างประเทศก็ต้องแท้นะครับไม่ใช่แท้ที่ใบนะครับใบเนี่ยใครๆก็ทำได้ ผมเองก็ทำได้นะครับแต่ถามว่าใบมันสำคัญมากเลยเหรอท่านถึงต้องไปทุ่มเทเอาเงินไปแลกกับไอ้ใบพวกนี้นะครับผมเน้นว่าควรจะเอาพระให้แท้ก่อนนะครับเอาพุทธคุณครับอย่าเอาพาณิชย์เมื่อไรที่ท่านเอาพระของท่านหรือของเราหรือของใครก็แล้วแต่ไปออกใบรับรองเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่ ดีเท่าไหร่เพราะที่ผมทราบมาเนี่ย วันนี้บอกแท้พรุ่งนี้บอกเก๊นะครับหรือปีต่อไปหรือ 2-3 ปีมันก็เก๊ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดใบเอาพระให้แท้ก่อนนะครับพระแท้คืออะไรหนึ่งได้จากมือหลวงพ่อได้จากลูกศิษย์ลูกหาได้จากงานแจกงานบุญในปีพ.ศ.นั้นหรือใครที่เก็บเอาไว้เป็นกองกองเป็นลังๆอันเนี้ยมีคนที่เก็บเป็นลังๆเลยแบบประเภทที่แบบว่ายังไม่ได้โดนเลยนะครับไม่ได้สัมผัสด้วยซ้ำผมเห็นมาแล้วนะครับและผมก็ได้แค่เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งนะครับแบ่งเช่ามาเพื่อเอาไว้ศึกษาจนเรามาเทียบกับของเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันนี่มันก็ไม่มีอะไรแตกต่างนะครับเพียงแต่ว่าเขาเอาไปชี้ตำหนิว่าบล็อกนั้นบล็อกนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เพราะจริงๆแล้วการสร้างหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านไม่ได้บอกว่ารุ่นไหนอย่างไรเราเพียงเป็นแนวทางบอกว่าเขามีวาระในการสร้าง เขามีวาระในการสวดเขามีวาระในการแจกนะครับล้วนจะมีที่มาที่ไปนะครับล้วนมีที่มาที่ไปพระทุกอย่างนะครับถ้าทุกคนเน้นไปเรื่องของพาณิชย์นะครับมันเป็นเรื่องของการซื้อขายเหมือนพระจองทุกวันนี้ครับเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเล่นตามกระแสผมไม่แนะนำให้เล่นตามกระแสและผมไม่แนะนำให้ดู YouTube และไปล่าซื้อกันเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำว่าท่านควรจะรู้ที่มาที่ไปนะครับคนเก็บนะครับคนที่ได้มาสายจะเป็นสายลูกศิษย์ก็ดีนะครับสายกรรมการก็ดีหรือสายไหนก็แล้วแต่ ผมคิดว่าถ้าทุกคนมีจุดยืน มีเหตุและผลในการบอกสอนกันผมเชื่อว่าท่านได้พระแท้แน่นะครับต่อให้พระนั้นบินหักถ้าพระมันแท้คนจะเก็บยังไงมันก็ต้องเก็บนะครับเพราะว่าเขาเน้นพระแท้เขาเอาพุทธคุณเขาไม่ได้เอาพาณิชย์ผมเชื่อว่าในสายการเล่นพระเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสายพุทธคุณทั้งสิ้น นะครับไม่ใช่ประเภทที่ซื้อมาขายไปอันนั้นเขาเรียกว่าธุรกิจหรือพาณิชย์นะครับผมเน้นให้ศึกษาสะสมพระนะครับเพื่อเป็นแนวทางผมไม่ได้บอกให้เชื่อผมก็ไม่ได้บอกให้เช่าแต่เพียงบอกว่าเป็นแนวทางในการศึกษาบอกสอนเท่านั้นส่วนไอ้เรื่องการเช่าเนี่ยขอให้เป็นเรื่องที่หลังผมมีหน้าที่เผยแพร่แล้วเร็วๆนี้ผมจะทำ YouTube ชุดใหญ่หลวงปู่โต๊ะที่เยอะที่สุดนะครับเร็วๆนี้นะครับวันนี้ผมทำ YouTube ด้วยทำ Facebook ด้วยเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษานะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับทาง Facebook ก็ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube FC ใหญ่ชินบัญชรก็ดีนะครับก็ฝากติดตามนะครับเร็วๆนี้เราแจกพระฟรี 100,000 องค์นะครับ เร็วๆนี้เราแจกพระฟรี 100,000 องค์เมื่อครบผู้ติดตาม1 ล้านคนนะครับเราแจกแบบว่า ประกาศแบบให้มากันเลยพูดง่ายๆนะครับไม่กลัวพระหมดไม่กลัวพระหมดนะครับย้ำนะครับไม่กลัวพระหมดเมื่อมีผู้ติดตามครบ1 ล้านคนภายในระยะเวลา3 เดือนนี้เท่านั้นก็นับไปเลยครับเดือนนี้เดือนหน้าเดือนถัดไป ครบผู้ติดตาม1 ล้านคนคุณเข้ามาหาผม FC ใหญ่ชินบัญชรเลยนะครับย้ำนะครับ FC ใหญ่ชินบัญชรเท่านั้นนะครับ Facebook ผม FC ใหญ่ชินบัญชรมีผู้ติดตามครบ1 ล้านคนภายในระยะเวลา3 เดือนนี้ ผมจะประกาศแจกพระ100,000 องค์นะครับพร้อมกรอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามและติดตามนะครับแล้วท่านจะได้พระและผมจะประกาศวันนั้นนะครับใครจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนานะครับถ้ามีคนมามากเกินผมแจกเพิ่มแน่นอนอย่าชิมชนพูดจริงทำจริงมีที่นี่ทีเดียวแจกแบบไม่คิดสตางค์สักบาทเดียวนะครับ